นี่ก็จะเป็นรถที่มันใช้ในคลิปนี้นะครับ โอ้ซ่อม
มีคนขับครับ
โอเค ไปกันครับ พวงมาลัยซ้าย
ขอทำสมาธิก่อนนะ เพราะว่าจะสับสน ขึ้นมาใหม่ๆก็จะสับสนหน่อย นี่อะไร เข้าในใช่ไหม
ครับตัดเข้าใน ได้ครับ เข้าใน อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่พักเรา มาพักทุกปีครับโรงแรมแคมมานายนะครับ นี่มาเช็คอินกันก่อนนะครับ เราก็จะมาอยู่กันที่ตึกนี้ ทุกปีที่มากันก็มาพักกันที่นี่ อากาศเย็นดีครับตอนนี้ บรรยากาศรอบๆครับตอนนี้ ให้ดูกัน ก็เรียบร้อยครับประกอบฮอเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ เย็น แล้วคงไม่ได้ไป test ครับไป test พรุ่งนี้เอา เนี่ย เดี๋ยวเอาเก็บเข้าห้องก่อน เช้าวันต่อมานะครับผมวันนี้ เราก็จะไปซ้อมกัน ที่สนามจูปิเตอร์ใกล้ๆนะครับตอนนี้ก็เอาของขึ้นรถหมดแล้วฮอ2ลำอะไหล่ วิทยุเครื่องชาร์จแบตนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเช็คของกันอยู่
I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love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 .
ตอนนี้ก็ซ้อมมาประมาณ 5-6 ไฟล์นะครับ ตอนนี้ก็สัก 2-3 ไฟล์ก็น่าจะพร้อม นะครับท่าทั้งท่าบังคับแล้วก็ฟรีสไตล์นะครับนิดหน่อย ครับ ตอนนี้ก็ บ่าย 3:38 อากาศเย็นสบายครับ อยู่นี่แดดแรงไปหน่อยแต่ก็โอเค ตอนนี้ก็จะบินแล้วนะครับ ซ้อม มาดูกัน
Even when you're low, you can let me know. You know I will show. Now we're sipping the Bordeaux. With you through it all, winter through the fall. You just make the call, yeah, I'm in it for it all. I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love. I'm in it for the love. I'm in it for the love.
I'm in it for the love. For the love. I'm in it for the love.
นี่เรากลับมาถึงโรงแรมแล้วนะครับผม ก็ นี่ครับบรรยากาศตอน 3 ทุ่ม <chuckles> 3 ทุ่มครึ่งบ้านเขานะครับ มี จะมืดแล้ว เพิ่งใกล้มืดเนี่ยครับ กลับมา 3 ทุ่มกว่า ง่วงมากครับเมื่อกี้ได้ไปกินข้าวกับ ทีมงานของ Gen Age นะครับ นี่เดี๋ยวเอา นี่ครับไปสนามหม้อหุงข้าว พวกปลากรอบอะไรพวกนี้ครับ ไปอยู่ที่นู่น เดี๋ยวของเข้าห้องก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้เลย ครับผมเจอกันครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคนตอนนี้ก็ ตื่นมา อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็กินข้าวกันอยู่นะครับ ข้าวกันเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเตรียมของไปซ้อมต่อนะครับ วันนี้ นี่ครับบรรยากาศ ข้างนอกนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นสบาย มีลมเล็กน้อย แดดแรง นี่ครับก็มีปลากรอบกินกับข้าว หุงข้าวกินกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เอามาจากที่ไทยนะครับ ต้องขอบคุณป้ากุ้งด้วยนะครับ ที่ จัดหาเสบียงให้กับนักแข่งนะครับ ถึงเช้ากันนะ แล้วช่วงบ่ายก็จะไปที่สนามแข่งจริงนะครับ ไปดู location หน่อย ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่2ที่ วันที่3ที่เรามาอยู่ที่นี่นะวันแรกก็ไม่ได้ทำอะไรประกอบฮอพักผ่อนนะฮะ jet lag นิดหน่อย เมื่อวานนี้มาซ้อมครั้งหนึ่งละ วันนี้เป็นวันที่2นะครับ ที่เรามาซ้อมที่สนามจูปิเตอร์ สนามจูปิเตอร์เนี่ยเป็นสนาม ที่เคยจัดงานใหญ่3D Master นะครับ นานมาแล้ว แล้วก็ หลังๆก็ กลายเป็นสนามซ้อมหลักสำหรับการแข่งขันนะแต่การแข่งขันจริงก็จะไปจัดที่อื่นนะ ก็สนามนี้ก็เลยกลายเป็นว่า เวลาใครไม่มีที่ซ้อมมาจากต่างแดนมาจากอะไรเงี้ยครับ ก็จะเข้ามาซ้อมที่นี่นะเราไปดูบรรยากาศการซ้อมกันนะครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้ว นะครับก็ เข้ามาตอนเช้าเยอะนะฮะแล้วตอนนี้ก็ออกไปทานข้าวบ้างนะครับซีดีก็เพิ่งออกไปนะครับสนามก็จะมี hangar อย่างนี้นะฮะดูก็ทำเป็นค่อนข้างทำได้ดีนะทำดีเลยนะฮะเป็น hangar นะครับ เป็นที่พัก ก็ ไปดูสนามซ้อมกันดูลักษณะของสนามนะครับ พื้นที่บินนะครับถูกกั้นด้วย มีโครงเหล็กกั้นนะฮะค่อนข้าง safe เป็น กั้นสองชั้นนะฮะ สองชั้น เวลา จะเข้าไปบินใน อันนี้คริสนะครับ ผู้ดูแลสนามครับ ผู้ที่ดูแลสนาม Say hello to
Hello.
my friend in Thailand.
Ah, I don't know Thai, but <laughs> hi.
<laughs> โอเค อันนี้เขาเป็นผู้ดูแลสนามนะครับ ก็
Family?
เนาะ friend
Ah,
RC friend in Thailand.
all your customers.
สวัสดีครับ Thailand สวัสดีครับ is say hello.
What's hello in Thai?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี Yes สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Yes นะครับ เขาดูแลที่นี่อยู่นะครับ เข้ามาดูข้างในฮะ อันนี้เข้าไปในสนามก็จะมีรั้วอย่างนี้นะครับ ก็มี นักบิน นี้ก็จะเป็นจากเยอรมันส่วนใหญ่นะครับ ที่มีสิงคโปร์มีราชมุตเข้ามานะครับ ก็เข้ามาเตรียมฮอซ้อมนะครับ อ่ะเดี๋ยวว่าก็ดูบรรยากาศ ซ้อมไปอันนี้ก็สเตฟาน แล้วก็ฟาเบียนนะครับ แล้วก็ใครเป็นใครมั่งไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะแต่สเตฟานกับฟาเบียนก็เคยไปเมืองไทย นะ โอเคครับเราว่าก็ลองดูบรรยากาศ ทั่วๆไป สนาม ใหญ่ครับ แล้วก็มีค่อนข้างเป็นระเบียบ โอเคครับ อ่ะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของที่เป็น hangar นะครับ ก็เป็นนี่มาริอาโน
มาริอาโน
จาก
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินาไว้อาร์เจนตินาอยู่
Yeah. Hello, Thailand.
Yeah. แล้วก็อันนี้เป็นคุณพ่อเขานะฮะนะอันนี้
My father.
Yep. No need.
Papa.
Yeah, I know that. อันนี้ฮอที่เขาเตรียมมาจากอาร์เจนตินานะครับก็นะเข้ามาดูข้างใน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ charging station นะครับเขาก็ทำไว้ค่อนข้างเป็นระเบียบนะทำไว้ค่อนข้างเป็นระเบียบนะครับ ก็เรียบร้อยนะฮะเข้ามาดูข้างในทำไว้ค่อนข้างดี อันนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับการ service ฮอนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรห้องน้ำอันนี้ก็เป็นโซนกาแฟเป็นอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ยังมีอยู่ไหม number อย่างนี้ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนี่เป็น number นะครับ
สมัยไอ้นั่นนะครับคลื่น 7.2 อะไร
แต่ทีนี้มันต้องใช้อยู่ป่ะ มันไม่ต้องใช้ไหมครับ
ไม่ได้ใช้แล้วครับ
ไม่ได้ใช้นะอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ อันนี้อะไรสมาชิกหรือว่าอะไร
น่าจะสมาชิกครับ
น่าจะเป็นสมาชิกนะครับอันนี้ไม่มีครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้
ตอนนี้ผมก็ซ้อมเสร็จแล้วครับวันนี้บินไปประมาณ 4 flight นะครับ ที่สนามจูปิเตอร์ แล้วถ้ามีที่ว่างได้บินอีกก็จะบินต่อนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะหนักไปทางท่าบังคับเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีแข่งท่าบังคับแค่ flight เดียวสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจครับ ซ้อม ปรับสภาพอากาศที่นี่ก็คิดว่าพร้อมแล้วสำหรับการแข่งนะครับผม โดยวันนี้ก็มีนักแข่งจากหลาย ๆ ประเทศนะครับ มีนิกแม็กเวลจากอเมริกานะครับเคนนี่โคจากไต้หวัน แล้วก็พวกนักบินจากเยอรมันนะครับ เยอะเยอะมากในวันนี้นะครับ แล้วก็ อากาศวันนี้ถือว่าลมแรงกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะครับ ลมเย็น ที่นี่ลมมันแรงแล้วก็ลมเย็นนะครับแต่ว่าแดดร้อนสุดๆร้อนพอๆกับที่ไทยเลยนะครับ ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเก็บของกันอยู่นะครับ ก็เหลือรอแบตอีกคู่หนึ่งชาร์จเต็มนะครับ แล้วเราก็จะออกไปหาอะไรกิน หลังจากนั้นก็จะไปที่สนามแข่งนะครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เย็นสบาย ครับผม ใช่ครับ โอ้โหเครื่องนั้นนี่ โอ้โห TXT มาแล้ว นี้เราก็มาถึงสนามแข่งกันแล้วนะครับ ก็ บรรยากาศรอบๆครับ คุณเจี๊ยบครับ <chuckles> ครับผม ครับบรรยากาศรอบๆนี่ก็เป็นจุด ที่เราจะมาแข่งกันนะครับ ข้างหน้านี้ มีนักแข่งก็เริ่มมา ซ้อมกันแล้ว มีลูก้าสกันเต้ ลายสนามถือว่าค่อนข้างแคบนะครับ ปีนี้ ด้านซ้ายจะแคบเป็นพิเศษ นะครับ นี่ก็นักบินกำลังเตรียมตัวครับผม ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับเนี่ย ร้อนมากแดดแรง มีลมแต่ก็ ไม่ค่อยช่วยอะไรได้ อันนี้เขาก็ตั้งบูธกันอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ที่เห็นหลักๆก็มี KST กับ YGE นะครับมาตั้งบูธ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น จุดที่ให้นักบินไปลงทะเบียนนะครับ นี่ก็ ชาร์จแบตกันครับตรงนี้ ผมก็เอาฮอมาวางไว้ตรงนี้ก่อน รอแบตเตอรี่ชาร์จเต็มนะครับ ตอนนี้เราก็จะมากินซูชิกันนะครับ อยู่ใกล้ๆโรงแรมนี้ ตอนนี้ฝนตกแรงสุดๆเลยนะครับผมพายุมา อย่างหนาวอย่างหนาว สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม